อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็น sector ที่ท่านควรจะมอง เหมือนกับหลายปีก่อนที่ท่าน มองกลุ่ม leasing อ่ะ ดูบริษัทดีอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมต้องดูว่าถูกหรือแพงด้วยใช่ไหม
อืมอืม
หุ้นดีแต่แพงก็ไม่เรียกว่าดีนะครับ
ครับ
บริษัทดีแต่หุ้นแต่ราคาแพงก็เรียกว่าหุ้นไม่ดี
อืม
<laughs> เพราะว่าซื้อแล้วเจ๊งได้
อืม
ดังนั้นตัวเนี้ยผมคิดว่า มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นหุ้นที่ถือว่า ลงทุนระยะสั้นกลางได้
ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเพทฟู้ดครับ ธุรกิจอาหารสัตว์นะครับดูแล้วเนี่ยมีบริษัทไหนที่มีแนวโน้มน่าสนใจบ้างไหมจะได้ตามไปทำการบ้านต่อครับอาจารย์หมูครับเพทฟู้ดครับอาจารย์หมู
พอดี มันมีเข้าตลาดมาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับคือ AAI เข้าเมื่อสักอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเนาะก็ IPO ก็ตอง5เนาะแล้วก็
ครับ ครับ <chuckles> อา
ตอนนี้ราคาก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ7บาทกว่า8บาทอะไรแถวเนี้ย ก็ลงมาจากพีคที่8บาทกว่าเมื่อวันแรกที่เข้าตลาด ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็น sector ที่ท่านควรจะมอง เหมือนกับหลายปีก่อนที่ท่าน มองกลุ่ม leasing อ่ะ สวัสดิ์
อืม
FTC หรือเหมือนท่านมองกลุ่ม commerce
ครับ
เมื่อหลายปีก่อนย้อนไปอีก ทำไมรู้ไหมฮะ หนึ่งคือมันเป็นเทรนด์ยาวนานครับเติบโตแบบยาวนานต่อเนื่อง สองคือประเทศไทยมีความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมนี้มาก ซึ่งคนอื่นเลียนแบบได้ยาก ยกเว้นคนไทยด้วยกันบริษัทไทยด้วยกันเองก็อีกเรื่องนึงนะ ก็ยังไม่ง่ายนะครับ สามก็คือ มันยังอยู่ใน stage ที่ยังเติบโตได้อีกมาก อีก20ปีอย่างน้อยอะครับ และ4มันเป็นอุตสาหกรรมที่ margin ดีมาก return สูง net margin เนี่ยไม่ต่ำกว่า 10% นะครับ net margin นะครับ
อืม
แล้วมันแบบ ทรงนิ่งแบบไม่ลงเลยอ่ะ นั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า ตัวที่เข้ามาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีในการที่จะบอกเราว่าธุรกิจนี้ดีแค่ไหน แต่หุ้นเนี่ย ดูบริษัทดีอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมต้องดูว่าถูกหรือแพงด้วยใช่ไหม
อืมอืม
หุ้นดีแต่แพงก็ไม่เรียกว่าดีนะครับ
ครับ
บริษัทดีแต่หุ้นแต่ราคาแพงก็เรียกว่าหุ้นไม่ดี
อืม
<laughs> เพราะว่าซื้อแล้วเจ๊งได้ เพราะฉะนั้น เอาให้ท่านเป็นไอเดียแล้วกัน ตอนนี้ในตลาดที่ list อยู่มันก็จะมี AI แล้วก็มีแม่เอเชียนที่ถือประมาณสัก 70% ตอนนี้ เพราะว่าหลังจาก IPO ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ Tropical Canning อยู่ในตลาด 20โอ้โหวันนี้ขึ้นระเบิดเถิดเทิงเลย
TC
ขึ้นมาหลายวันแล้ว2วันแล้ว
สองแท่งสองแท่งเขียว
จริงๆโอ้ดูคุณดูสิ
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ผมก็เคยแนะนำไป 2-3 ครั้งละ ตัวเนี้ยเป็นตัวผมแนะนำไปตอนนั้น13 บาท12 บาทอะไรผมจำไม่ได้ละ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำปลาทูน่าแล้วใช้วัตถุดิบนั้น ไปทำอาหารสัตว์เลี้ยง
อืม
เขาเพิ่งเข้ามาทำจริงจังเมื่อปีนี้เองนะ
ครับ
เพราะนั้นยังมีโอกาสไปได้อีกไกลฮะ
อืม
ดังนั้นตัวเนี้ยผมคิดว่า มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นหุ้นที่ถือว่า ลงทุนระยะสั้นกลางได้ จริงๆถ้าหุ้นเขาตัวใหญ่ Market Cap เขาใหญ่หน่อยนะ แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรดีอะมี
อืม
IR อะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะ
อืม
ผมก็อยากจะพูดว่าอาจจะเป็นหุ้นที่ซื้อให้ลูกได้แต่เผอิญมันไม่ใช่ไงคุณยุทธนาคือเขาอยู่สงขลา
อืม
ไม่เคยมีใครไปสนใจคุยกับเขาอะไรเขาไม่ค่อยมีIR เลยผมก็เลยแบบ ตินิดนึงอะนะ
อืม
ถ้าเกิดเจ้าของเขาฟังอยู่ก็รบกวนด้วยนะครับตั้ง IR เถอะแล้วหุ้นคุณมาสักขนาดนี้คุณจะไม่สนใจนักลงทุนกันบ้างเหรอครับ นะแล้วก็ในเมื่อคุณเข้ามาสู่ธุรกิจ
อืม
Pet Food ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่ดีมากแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่
ครับ
list ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ก็ ขอความกรุณาเพื่อนักลงทุนทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนักวิเคราะห์ต่อไปด้วยและจริงๆแล้วมันก็จะเป็น
ครับ
win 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 เนาะ win นักวิเคราะห์นะครับ
อืม
win นักลงทุน แล้วก็ win เจ้าของกิจการ
ครับ
นั่นคือหลักการผม
TC ครับ
เขามี 3BB ผมมี 3 WWW
ต้องวินวินบน
win win 3 ที
ครับ อา
นั่นแหละนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
pet food เนี่ย ถ้าใครคิดไม่ออกนะ หมายถึงว่าเอ๊ะไม่กล้าเล่นหุ้น วัฏจักรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เชื่อผมเถอะ อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็น sector ที่กำลัง จะเข้ามามีบทบาทแบบสมัย สวัสดิ์ MTC แรกๆอะฮะ
อืม
นึกออกไหมครับแล้วพอผ่านไประยะหนึ่งคนเริ่มรู้จักแล้วโหเดี๋ยวนี้
ครับ
value ช่วง valuation นี่ก็สูงเนาะถึงมันจะลงมาบ้างเพราะโดนรัฐบาล <laughs> cap เนี่ย
ครับ อา โดนคุมเข้ม
แต่จริงๆต้องบอกว่า กลุ่ม leasing เนี่ยโดนรัฐบาล cap ใช่ไหม
ครับ
แต่กลุ่ม pet food เนี่ยมันไม่มีรัฐบาลมา cap อยู่แล้วนะ
อืม
เพราะว่า demand มันเยอะกับ
นะ
supply ไง แล้ว supply เนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะไป cap ทำไมอะฮะ มีแต่
ไม่มี regulator มาคุม
capability ก็มีแต่
นะ
capability capacity เนี่ยมันไม่มี cap price ไม่มีฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ครับ
ครับ
อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ
ครับนะ
เป็นจุดที่ดีสุดท้ายลืมบอก valuation กลุ่มนี้นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย ทั่วโลกเขาเฉลี่ยกันอยู่ประมาณสัก 22-24 เท่านะครับ
ครับ
PE ปีหน้านะฮะ หมายถึง PE forward 1 ปีนะ
ครับ
อันนี้ฝากเป็น ข้อมูลให้ท่านไป พิจารณาดูนะครับ แล้วก็
ครับ ครับ
ข้อมูลเยอะแยะครับ ข้างนอกเพียงแต่ว่าเกมที่ผมให้เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยครับ
ครับ โอเคนะครับตัวนี้ TC นะครับ Tropical Canning ราคาปิดวันนี้
ใช่
17 บาท 50 สตางค์เมื่อวานแท่งเขียววันนี้เขียวต่อวันนี้บวกมาบาท 20 สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
7.36% สำหรับตัวนี้ TC นะครับ Tropical Canning นะครับ ช่วงนี้ครับทางแอดมินแจ้งให้ทราบนะครับนี่คือตำรา Chart Pattern เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ของเดิมเนี่ยปกเดิมเนี่ย มูลค่า500 บาท ปกใหม่ Chart Pattern นะจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เวอร์ชั่นล่าสุดมูลค่า 1,200 บาทคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านง่ายกว่าเดิมแล้วก็ เป็น Visual Guide to ด้วยคือสามารถสแกน เข้าไปดู ในเรื่องเกี่ยวกับกราฟในรูปแบบของ Visual นะครับได้ด้วยนะครับในเล่มเนี่ยเขาจะมี QR code ให้สแกน นะเข้าไปดูนะรูปแบบต่างๆที่ละเอียด นะมี รายละเอียดมากขึ้นกว่าในหนังสือนะครับนี่คือ Chart Pattern ผลงานใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชันใหม่ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับซึ่งบรรจุอยู่ในโปรล่าสุด สำหรับท่านที่สนใจอยากจะย้อนเข้าไปชม Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง 11 หลักสูตรตอนนี้มีสมัคร 1 ในราคาพิเศษก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้แหละครับ Chart Pattern มูลค่า 1,200 บาทจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับมอบให้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็สแกน QR Code ครับ สแกน QR Code อย่างเดียวเลยนะครับสแกน QR Code นี้หรือติดต่อทาง LINE ID ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง 11 หลักสูตรเสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง QR Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ